สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับการสอนปั้มไลค์กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะใช้โปรแกรมปั้มไลค์นะผมก็ทำตามผมได้เลยนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาสอนปั้มไลค์คนไทยแท้นะผมขั้นตอนแรกนะผมให้เราโพสต์อะไรลงไปก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับผม สมมติผมจะโพสต์เป็นโพสต์นี้นะผมก็ให้เราตั้งค่าโพสต์ของเราให้เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็โพสต์ลงไปได้เลยฮะ พอเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผม พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม นะผม ขีด ที เอช นะฮะ แล้วเราก็เลือกเว็บแรกอันนี้เลยนะผม ก็ตัวนี้นะผมก็จะเป็นเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมขีด ที เอช ดอท คอม เป็นเว็บปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะผมหลังจากที่เรากดสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะฮะ ก็สำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็สมัครสมาชิกฟรีนะฮะ หลังจากที่เราลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะผมหน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะมีข้อมูลของเราอยู่ด้านบนนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาเลือกแถบ ตรงนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่และบริการนะผมที่เราสามารถใช้งานได้กับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็ตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มหลักๆนะฮะที่เราสามารถใช้งานกับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผมในส่วนของการปั้มไลค์และปั๊มผู้ติดตามนะครับผมแต่ว่าตัวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็มีทำการตลาดออนไลน์มากมายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นจำหน่ายบัญชี Hotmail อีเมลนะครับผมหรือว่าพวกเกี่ยวกับทำ เอส อี โอ การตลาดของ Google นะครับผมทำให้ติดฟีดติดอะไรอย่างนี้นะผมติดหน้าค้นหาของ Google นะฮะแล้วก็พวกเพิ่มบัญชี ไลน์ แอดนะผม OnlyFans อะไรพวกนี้ก็มีนะผม Twitter Telegram นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองเข้ามาเลือกใช้งานกันดูได้นะฮะวันนี้ผมก็จะเลือกมาเป็นบริการอันนี้นะผมเป็นถูกใจโพสต์คนไทยมีตัวตนอันนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมก็ให้เรามาเลือกบริการกันต่อนะผมในส่วนของบริการนะผมมันก็จะเป็นพวกปั้มไลค์มันจะเป็นอีโมจิให้เรานะผมพวกนี้นะฮะเราก็สามารถเลือกอีโมจิได้นะผมสำหรับตัวปั้มไลค์อันนี้นะก็จะมีอีโมจิครบเลยนะผมว่าจะเป็น รักโกรธเศร้าเหงายิ้มนะฮะก็มีครบเลยนะเราก็เลือกกันได้นะผมผมก็จะเลือกเป็น ว้าวแล้วกันนะฮะอันนี้ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะผมเพื่อมา เอาลิงก์ของโพสต์ของเรานะผมมาใส่นะฮะก็ให้เราไปที่โพสต์ที่เราโพสต์เมื่อกี้นี้นะผม คัดลอกลิงก์มานะฮะหลังจากนั้นนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะผมที่เหลือเราก็เลือกปริมาณนะผมก็ปริมาณของตัว โปรแกรมนี้นะผมก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะฮะผมก็จะเลือกสักห้าสิบคนแล้วกันนะผมหลังจากที่เราเลือกปริมาณได้แล้วนะผมมันก็จะแจ้งค่าบริการให้เราเสร็จสับเลยนะผมเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะขึ้นเป็นใบเสร็จสีเขียวอันนี้นะผมก็แสดงว่าตอนนี้นะผมเราปั๊มเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็สามารถเข้าไปที่ตัวโพสต์ของเราได้เลยนะผมเพื่อเช็คว่าตอนนี้นะผมยอดไลค์ขึ้นแล้วหรือยังนะผมเดี๋ยวผมจะขออธิบายตัวเกี่ยวกับตัวใบเสร็จตรงนี้นิดหน่อยนะผมก็ในใบเสร็จอันนี้นะผมมันก็จะแจ้งข้อมูลการใช้งานของตัวโปรแกรมของเรานะผมก็จะมีชื่อบริการที่เราเลือกใช้งานนะผมลิงก์ของเรานะฮะปริมาณค่าบริการแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะผมก็จะแจ้งมาทั้งหมดเลยนะฮะและตัวนี้นะผมเป็นเลข ไอ ดี อันนี้นะมันจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมไม่ว่าจะเป็นยอดไม่ขึ้นนะผมยอดลดหรืออะไรก็ตามนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผมก็ช่องทางการติดต่อแอดมินก็จะมีสองช่องทางนะผมก็จะมีติดต่อฝ่ายสนับสนุนโดยตรงตรงนี้นะผมหรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้นะฮะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะผมก็ตัวไลค์ก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะอันนี้เราก็ต้องรอสักครู่นะผมจะมีวิธีการเช็คอยู่อีกแบบหนึ่งนะผมให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะผม แล้วเราก็มาดูสถานะของตัวโปรแกรมนะผมก็ถ้าเกิดว่าโปรแกรมมันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นเสร็จสมบูรณ์และเหลือศูนย์แบบนี้นะผมถ้าเกิดมีบวกขึ้นมาก็แปลว่ามันแถมให้นะฮะ ส่วนตอนนี้นะผมของเรามาขึ้นรอดำเนินการอย่างนี้แปลว่าตัวโปรแกรมเริ่มทำงานแล้วนะฮะแต่ว่าตัวยอดไลค์ยังไม่เด้งขึ้นมานั่นเองนะผมอันนี้เราก็ต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเช็คดูที่ Facebook ของเราอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะผม อ๋อก็ตอนนี้นะผมยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนนะผมมีแถมให้เราด้วยนะฮะ ก็สำหรับตัวปั้มไลค์คนไทยแท้นี้นะผมก็จะเป็นโปรไฟล์คนไทยทั้งหมดเลยนะผมอันนี้ก็จะเนียนๆมากๆเลยนะฮะสำหรับการสร้างความน่าเชื่อถือของโพสต์ของเรานะผมถ้าเกิดว่าเป็นโพสต์ขายข้าวขายของอันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวโปรแกรมที่เนียนและดีที่สุดเลยนะผม เราก็ลองเข้ามาเช็คกันได้นะผมก็จะเป็นชื่อคนไทยนะผมตัวโปรไฟล์ก็จะมีการอัปเดตนะผมมีการเคลื่อนไหวของโปรไฟล์นะฮะ นี่นะครับผม ถือว่าเป็นตัวโปรแกรมที่เนียนอีกโปรแกรมหนึ่งเลยนะครับผม จะไม่ได้ดูเป็นบอทโง่ๆนะฮะเขาก็จะมีคนที่มาคุยมาอะไรกับเขานะผมมีเพื่อนมีอะไรครบเลยนะผมสำหรับตัวบอทเอ้ยสำหรับตัวปั้มไลค์อันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ทำงานเกี่ยวกับการ ขายของออนไลน์นะผมหรือว่าต้องการความน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้นะผมสายทงสายเทานะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะผมมันก็จะเพิ่มฟีดของเราด้วยนะผมมันจะทำให้เราติดฟีดง่ายขึ้นด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะผมก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูนะผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้นะครับผมวิธีการเติมเงินเข้ามาใช้งานกับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็ช่องทางการเติมเงินก็จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะก็ให้เรามาเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะผมก็ช่องทางก็จะมีครบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ของทุกธนาคารนะผม True Money Wallet Ampao Wallet Perfect Money นะผมก็ตัว Perfect Money อันนี้นะผมมันจะเป็นบัญชีธนาคารต่างประเทศนะผมถ้าเรามีเงินเป็นค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะผมเป็นบัญชีต่างประเทศที่เป็นค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เราสามารถเติมเงินเข้ามาใช้งานกับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้เหมือนกันนะผม แล้วก็ต่อมานะผมก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็มีการแนะนำเพื่อนด้วยนะผมถ้าเกิดเราแนะนำเพื่อนด้วยตัวเราเองนะผมคัดลอกลิงก์ของเราส่งไปให้เพื่อนเราใช้งานต่อจากลิงก์ของเรานะผมเราก็ได้รับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันไปฟรีๆเลยนะผมประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมดีๆอย่างนี้กับเว็บดีๆอย่างนี้นะผมก็แนะนำเลยนะผมเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ